เคยเห็นบทสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้มีการพูดถึงเรื่องการใช้ธรรมะ
อ๋อ
จริงวะ
ค่ะ คือมันอาจจะด้วยว่าหนูนั่งสมาธิมันก็คือการปล่อยวางอย่างหนึ่งคือหนูก็ไปเจอแบบว่าหนทางอย่างหนึ่งของหนูเองแบบว่าที่ไปเจอคือสุดท้ายแล้วก็คือการปล่อยวางมันก็คือการที่ดีที่สุดแล้วเช่นเราไม่ต้องไปแบกรับอะไรทั้งนั้นเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดการที่เรารับ
อืม
negative comment มาอันนี้ก็คือแบบเราไม่ปล่อยมันแล้วเนอะใช่ไหมคะเป็นเหมือนเป็นแบบว่าโซ่มาล้างเราหนึ่งอันอะไรเงี้ยแล้วถ้าเราไม่สนใจมันล่ะเราไม่ให้ค่ามันล่ะเราก็เบาตัวเรา
อ่า
ใช่ ก็ไปรับอะไรที่มันฮิลเราดีกว่าแบบว่าคอมเมนต์ที่ positive เอยหรือว่าการกิน ของอร่อยอร่อยเอย healthy เอยไปออกกำลังกายเอยทำอันนี้แล้ว happy ทำอันนี้แล้วมันดีทำอันนี้แล้วไม่ไปกระทบกับใครทำอันนี้แล้วรอบข้างเราโอเคแล้วได้ผลลัพธ์ที่ดีอันนั้นก็คือจบแล้ว
ด้วยลุคที่ดูแบบ fierce มาก กับการอะไรนะปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันต้องยังไงเนี่ยมันมาเจอกันได้ยังไง
มันเริ่มจากการที่หนูนั่งสมาธิก่อนนอนค่ะ เป็น feel แบบเคลียร์เคลียร์อะไรต่างๆก่อนที่จะนอน เพื่อที่มันจะได้แบบหลับดีๆ ตื่นมาก็ fresh เหมือนแบบกด restart เครื่องใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
คือมันไม่ได้เป็นแนวแบบศาสนาจ๋า
ไม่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 ใช่ค่ะ เป็นแบบก็นั่งสมาธิ แต่ว่าหนูก็ไปปฏิบัติธรรมมานะ3 วัน 2 คืนแป๊บๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบอะไรมากขนาดนั้น มันก็ สงบดี
ไม่น่าเชื่อ
มันดีมากค่ะอาจารย์
<laughs>